ครับ พร้อมไหมครับ เอามา ครับ ก็ขออนุญาตกราบเรียน สื่อมวลชนนะครับนะฮะ ผมกราบเรียนในข้อมูลนะครับ นะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับนะว่า เดี๋ยวผมไล่จากภาพแล้วกันนะเพราะว่าจะได้เข้าใจง่ายนะครับนะก็อย่างนี้นะครับคือวันนี้นะครับผมเรียนอย่างนี้นะฮะว่า คือวันนี้ เรื่องแพลตฟอร์ม เสียงได้ไหมเดี๋ยว นะครับเพราะว่าใช้ภาพแล้วจะง่ายกว่านะฮะ ก็วันนี้ผมกลับเรียนอธิบายนะครับว่า วันนี้นะครับผมเองร่วมกับท่าน ผู้อำนวยการสลากผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะโดยวันนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มอบหมายท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแล้วก็รวมถึง ท่านสุวิชยานะครับนะฮะหัวหน้าสำนักงานสื่อสารองค์กรสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะฮะหรือพี่ฝนนะครับซึ่งทำงานร่วมกับเรามาตลอดนะครับและจากนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับแล้วท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับนะรวมถึงท่านรัฐมนตรีอนุชานาคาศัยนะครับในฐานะท่านเป็นประธานในการแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ นะในเรื่องการบังคับใช้กฎหมายการปราบปรามเนี่ยเป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งท่านผบ.ตร.ได้มอบหมายผมนะฮะในเรื่องของการปราบปรามแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหมดผมย้อนนะฮะว่า แพลตฟอร์มวันนี้มีทั้งหมด 17 แพลตฟอร์มนะครับที่ผ่านมาที่เรามีการจับกุมไปแล้วนะครับวันนี้เนี่ยศาลอาญานะครับได้สั่งปิดเว็บไปแล้วเหลือประมาณสัก 4-5 แพลตฟอร์มนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการไต่สวนนะครับนะก็ตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่เว็บที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็คือมังกรฟ้านะครับจนมาต่างๆนะครับวันนี้ 17 แพลตฟอร์มนะครับเข้าข่ายความผิดอาญาฟอกเงินนะครับก็มี2แพลตฟอร์มคือแพลตฟอร์มโชคดีนะครับกับแพลตฟอร์มอะไรนะอย่างนึง แพลตฟอร์มปากครับนะครับซึ่งส่วนนี้เราได้มีการ ยึดอายัดทรัพย์ไปแล้วนะตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับนะแต่อีกส่วนหนึ่งเรากำลังดำเนินการเข้ายึดอายัดทรัพย์นะโดยร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน อันนี้นะครับผมกำลังจะอธิบายต่อว่า วันนี้เนี่ย ใน 17 แพลตฟอร์มนะฮะที่มีการดำเนินคดีไปแล้ววันนี้ก็เกิดการแปลงร่างนะครับคำว่าการแปลงร่างหมายว่า ก็แปลงร่าง จากเว็บ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไปเป็นแฝงมารูปแบบของเว็บการพนันนะครับเมื่อก่อนท่านเห็นนะครับว่าการเปิดนะครับก็จะใช้ชื่อบริษัทนะท่านเห็นไหมครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยใช้ชื่อบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นใช้ชื่อว่าไดมอนด์ลอตเตอรี่นะครับแต่เจ้าของเนี่ย คือนายวิชัยกุลโลมจันทร์นะครับนะเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นความแตกต่างนะครับ นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการจับกุมนะครับ วิธีการเนี่ยนะครับ เมื่อเปิดแพลตฟอร์มนะครับก็ได้เอาสลากกินแบ่งนะครับ มาจำหน่ายแต่ว่าเอาแค่ภาพมานะครับนะเอาแค่ภาพมานะแต่ไม่มีสลากอยู่จริง นะครับท่านจะเห็นนะครับทำง่ายๆนะหาตังค์ง่ายๆนะจำหน่ายใบละ100 บาท อันนี้เกินกว่าราคาอยู่แล้วแต่ที่หนักกว่านั้นคือไม่มีสลากอยู่จริง คนหลงเชื่อก็เข้าไปซื้อวันนี้ท่านเห็นไหมครับผู้เสียหายเริ่มแรก4รายแล้วสลาก12ใบ นะถ้าผู้เสียหายถูกมานะครับก็ไม่มีเงินจ่ายเพราะว่าสลาก ไม่อยู่กับสลากไม่อยู่กับนายวิชัย นะครับ ทีนี้ท่านเห็นนะครับว่าวิธีการทำง่ายๆนะครับนะเปิดแพลตฟอร์มนะครับ นะครับมีการเสนอขายใบละ100นะครับแล้วชำระเงินผ่านบัญชีธนาคารนะคือวิธีการหาเงินแบบง่ายๆนะครับแต่ว่าถามว่าโอกาสคนถูกเนี่ยมันน้อยกว่า คนไม่ถูกนะครับเพราะฉะนั้นรายได้เนี่ยผมต้องเรียกว่า มหาศาลนะแล้วผมต้องกราบเรียนนะครับว่าวันนี้มีลักษณะการทำแบบนี้เนี่ย ที่เราตรวจพบแล้วนะครับโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็ที่ประชาชนมาร้องเรียนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะถึงประมาณ15แพลตฟอร์มด้วยกัน นะ มาขายนะครับทีนี้ผมต้องเรียนว่าถ้าปล่อยต่อไปนะครับนะก็จะมีเป็นร้อยๆ นะถ้าไม่มีการปราบปรามจับกุมนะท่านนึกดูว่าประชาชนจะเดือดร้อนขนาดไหนนะมันก็จะเข้าไปเรื่องของอะไรครับการหลอกลวงการฉ้อโกงนะครับนะประชาชนนะทุกข์หนักอยู่แล้วในช่วงสถานการณ์โควิดก็จะทุกข์หนักเข้าไปอีกนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ความผิดที่เราแจ้งความผิดหลักนะครับ ก็คือความผิดร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนะครับคือผมต้องกราบเรียนฝากประชาชนทุกท่านนะครับที่ท่านเปิดแพลตฟอร์มแบบนี้และท่านทำแบบนี้นะครับอย่าคิดว่าตำรวจเราไม่รู้นะครับวันนี้นายวิชัยนะครับนะไม่ได้เป็นเจ้าของตัวจริง เจ้าของตัวจริงเนี่ยยังอยู่เบื้องหลัง นะครับนะแล้วเราพบแล้วว่านายวิชัยเนี่ยเมื่อรับเงินไปก็โอนเงินไปให้ A B C D นะครับนะเพราะนั้นรูปแบบก็เหมือนเว็บพนัน นะท่านเห็นนะครับคือตอนนี้แปลงร่างจาก เว็บสลากกินแบ่งที่ใช้ชื่อบริษัทไปเป็นเว็บพนันแต่วิธีการหลอกลวงคือใช้ รูปแบบสลากมาหลอก นะครับแทนที่จะเป็นเรื่องลงทุนไม่ต้องเอาแบบนี้เลยนะครับเพราะอันนี้เป็นความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนผมต้องเตือนก่อนนะครับว่าถ้าท่านไม่เลิกนะครับนะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะร่วมกับสำนักงานปปงดำเนินการยึดทรัพย์ท่านทั้งหมดนะที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องเรียนว่าท่านไม่คุ้มนะขอให้ท่านเลิกเสียนะครับนะวันนี้เราทราบตัวบุคคลหมดแล้วท่านทำอยู่เนี่ยมี15แพลตฟอร์ม นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องเตือนนะครับว่า วันนี้สิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันทำให้ประชาชนเขาเสียหายเดือดร้อนนะครับให้ท่านเลิกเสียนะครับแล้ว ในอีก2สัปดาห์นะครับนะเราจะแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องการจับกุมอีก15แพลตฟอร์มแล้วส่วนนายวิชัยเนี่ยเราทราบตัวตนหมดแล้วนะครับว่าเส้นเงินไปถึงใครบ้างนะครับเราจะไล่ดำเนินคดีทั้งหมดนะในส่วนที่เป็นเจ้าของตัวจริงนะครับนะวันนั้นก็ต้องกล่าวเรียนว่านะครับในการดำเนินการแบบนี้นะครับนะขอให้ประชาชนหรือบุคคลที่ทำแบบนี้อยู่ขอให้เลิกนะครับโดยเด็ดขาดนะครับนะเพราะเราตรวจพบทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือการแปลงร่างนะครับนะจากบริษัทนะครับเดิมที่เห็นว่ามีบริษัทมังกรฟ้าปลาคาร์ฟโชคดีนะครับอะไรต่างๆวันนี้ก็แปลงร่างไปเป็นนายกนายขอนะครับแล้วทำหน้าที่เป็นหน้าม้านะครับเป็นคนแบ่งเงินจัดสรรเงินนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับนะท่านผบ.ตร.นะครับยังเน้นย้ำรวมถึงท่านผบ.ตร.ท่านใหม่นะครับก็ยังเน้นย้ำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเร่งรัดในการปราบปรามบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดจริงจังนะครับรวมถึงท่านผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะยังได้เน้นย้ำนะกับผมอยู่ตลอดเรื่องของการตรวจจับนะครับเรารับข้อมูลจากหลายส่วนผมก็ฝากประชาชนนะครับว่าการที่ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับขอให้ท่านซื้อนะครับ โดยตรงนะครับมาจากสำนักงานสลากนะครับหรือตัวแทนจำหน่ายหรือไม่ก็ ซื้อจากแพลตฟอร์มของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นได้ว่า รูปแบบการขายนะครับมีการปกปิดบาร์โค้ดนะครับปกปิดอัตลักษณ์นะของสำนักงานสลากกินแบ่งนะครับนะเพื่อไม่ให้เห็นเพราะว่าไม่มีสลากนั้นอยู่จริง เราจะเอามาวนขายอีก นะครับนะวันนั้นผมก็ต้องฝากเรียนประชาชนทุกท่านนะครับนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ในการสำนักงานสลากกินแบ่งได้กล่าวนิดนึงครับ
ปัจจุบันเนี่ยก็มีสลากอยู่ประมาณ 13 ล้านฉบับนะครับ ซึ่งเพียงพอให้กับทางประชาชนเนี่ยได้เข้ามาเลือกซื้อสลากตรงนี้นะครับ การไปซื้อสลากของเอกชนเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงในการที่จะถูกหลอกลวงนะครับ ในเรื่องของการไม่ได้รับเงินรางวัลก็ดี แล้วก็ในเรื่องของการที่ เป็นการสนับสนุนให้ดำเนินการผิดกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ ให้มาซื้อจากแพลตฟอร์มสำนักงานนะครับ ในทุกๆงวดต่อไปครับ
ถามท่านนิดนึงได้ไหมคะว่าตอนนี้จากจำนวนที่เราเพิ่มไปแล้วเนี่ยยังพบว่ามันยังมีกระบวนการแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วเราต้องเติมสลากเข้าไปอีกเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอเพื่อไม่ให้ประชาชนมาซื้อสลากจากกลุ่มพวกนี้อีกอะค่ะ
ครับปัจจุบันเนี่ยนโยบายสำนักงานเนี่ยเรามีการกำหนดว่าภายในปีนี้เราจะเพิ่มไปถึง 20 ล้านนะครับเราจะดูสถานการณ์ในภาพรวมอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าสลากเนี่ย ในรูปแบบของที่เป็นแพลตฟอร์มดิจิตอลเนี่ย ทั้งหมดมันมีอยู่ 20 ล้านแล้วก็จะมีเป็นสลากที่เป็นใบๆให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเลือกซื้อตามแผงต่างๆอีก 80 ล้านนะครับเราก็จะดูในภาพรวมเพื่อความสมดุลของมันอีกทีครับ
ค่ะแล้วแนวทางการแก้ไขปัญหาหรือว่ารองรับสำหรับกลุ่มคนที่ค้าสลากรายย่อยอ่ะที่เขามองว่าเหมือนกับว่าการขายบนแพลตฟอร์มแล้วเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆมันเหมือนเป็นการตัดโอกาสของเขาเบื้องต้นนะคะตรงนี้เนี่ย หลังจากที่เขาไปร้องเรียนบ่อยๆเรามีแนวทางยังไงบ้างอะคะ
ครับจริงๆการขายสลากถ้าขายในราคา 80 บาทนะครับตามแผงเนี่ยก็จะไม่เกิดปัญหาอะไรเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ประชาชนเนี่ยตอนนี้มาสนับสนุนในเรื่องการขายผ่านแพลตฟอร์มเพราะว่าขายตามราคา 80 บาทได้สลากจริงนะครับเมื่อถูกรางวัลมีการโอนเงินจริงผ่านธนาคารกรุงไทยนะครับ แล้วก็ที่ว่าจะเอาสลากของสำนักงานไปทำเป็นสลากทิพย์อย่างเงี้ยจะไม่มีโอกาสเพราะว่าการซื้อขายเนี่ยจะเป็นใช้แอปเป๋าตังค์ซึ่งมีการยืนยันตัวตนนะครับ อันนี้ในส่วนของผู้ค้าเดิมเนี่ยต้องมีการปรับตัวครับคือถ้ายังขายเกินราคาอยู่ก็จะมีปัญหานะครับตอนนั้นขายตามราคาเนี่ยผมคิดว่าประชาชนเนี่ยสนับสนุนกับแผงต่างๆอยู่แล้วครับ
ส่วนหนึ่งเขาบอกว่าก่อนที่ออกจากกองสลากมาผ่านไปรษณีย์เนี่ย ที่เขาบอกว่าไปรับหน้าไปรษณีย์เนี่ยเขาบอกว่าบางงวดเนี่ยมันยัง93 บาทอยู่เลยอะค่ะ
อันนั้นก็คือเป็นส่วนของที่ผู้ขายไม่ได้ขายเองนะครับผู้ที่รับสลากจากทางเราเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการตรวจสอบนะครับแล้วทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ช่วยเราในการที่เข้าไปตรวจค้นแล้วเราก็นำมายกเลิกสัญญาแล้วก็ ตัดสิทธิ์โควต้าเขานะครับ
เท่าที่เราตรวจพบมาตลอดเวลาเนี่ยตอนนี้เรามีการตัดสิทธิ์หรือตัดโควต้าของคนที่ได้ไปก่อนหน้านี้ไปประมาณเท่าไหร่แล้วคะ
ณปัจจุบันเนี่ยก็เป็นหลักหมื่นครับประมาณ 20,000 ถึง 30,000 คนครับ
คือกลุ่มนี้จะไม่สามารถกลับมาขอใหม่ได้อีกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะ ผมก็ต้องกล่าวฝากพวกเรานะครับสื่อมวลชนช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับว่า วันนี้รูปแบบเนี่ยนะครับอาจจะผู้อาชญากรเนี่ยจะก้าวหน้าเราหนึ่งก้าวเสมอนะครับนะท่านเห็นไหมครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในฐานะ เป็นเจ้าที่รัฐนะครับผมเองสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเองเรามีการบูรณาการเชื่อมโยงกันอยู่ตลอดนะครับในการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะฮะเพราะฉะนั้นจะไปรูปแบบไหนเนี่ยเราจะบังคับใช้กฎหมายโดยเด็ดขาดนะครับแต่สิ่งสำคัญที่จะทำให้ บุคคลเหล่านี้นะครับไม่มีเรี่ยวแรงกลับมาทำได้ก็คือการดำเนินคดีอาญาฟอกเงินยึดทรัพย์นะครับแล้วก็นำทรัพย์นั้นเข้าขายทอดตลาดนะครับณวันนั้นบุคคลเหล่านี้ถ้าเราจับกลุ่มแค่ นาย วิชัยคนเดียวนะครับนะผมต้องเรียนสื่อมวลชนว่า ไม่มีทางจบนะครับเพราะนายวิชัยเป็นแค่หน้าม้านะครับนะวันนี้สอบถามยังไม่รับสารภาพเลยนะครับนะแต่เรารู้เส้นทางหมดแล้วว่าคุณโอนเงินไปให้ใครบ้างนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยในการจับกุมกลุ่มแก๊งแบบนี้ผมก็ต้องเรียนว่าคล้ายๆกับเรื่องคอลเซ็นเตอร์คล้ายๆกับเรื่องการหลอกลวงลงทุนเหมือนกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันรูปแบบเนี่ยจะมาเรื่องของออนไลน์นะครับของเทคโนโลยีหมดและอีกอย่างนะครับผมฝากประชาชนว่าอีกรูปแบบหนึ่งการที่ท่านไปซื้อสลากจากคนที่เขาไปซื้อต่อมาอีกครั้งต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับนะจาก แพลตฟอร์มสำนักงานสลากผ่านแอปเป๋าตังค์แล้วท่านไปซื้อต่อเข้ามานะครับอันนี้ผมเรียกว่าท่านอย่าได้ทำเด็ดขาดนะครับเพราะเวลาท่านถูกเงินแล้วเนี่ยนะเงินเนี่ยมันจะไม่เข้าท่านนะครับเงินมันจะไปเข้าคนที่มีรายชื่อตามแอปเป๋าตังค์นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้การทำหน้าที่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็กำลังพยายามที่จะให้ประชาชนได้เข้าถึงสลากกินแบ่ง80 บาทจริงๆนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเองเนี่ย ท่านผบ.ตร.มอบหมายเรื่องของการมาปราบปรามการบังคับใช้กฎหมายนะครับเราก็ต้องทำคู่ขนานกันไปนะผมต้องเรียนว่าถ้าอย่างนี้นะครับถ้าเรารู้ไม่เท่าทันและเราไม่ปราบปรามอย่างจริงจังท่านจะเห็นนะครับว่า ก็จะมี รุ่นใหม่มีดาวดวงใหม่เกิดขึ้นมาเยอะเลยนะครับนะแล้วอย่างนี้จะหาเงินง่ายนะครับนะเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าดำเนินคดีเพียงแค่จำหน่ายสลากเกินกว่าราคาโทษแค่ปรับแล้วก็กลับบ้านไปก็ทำใหม่อีกนะครับนะวันนี้การดำเนินคดีต้องดำเนินคดีให้สุดทางนะครับนะก็ต้องกราบเรียนฝากสื่อมวลชนช่วยทำพันด้วยนะครับนะครับ
ขออนุญาตถามท่านผู้ช่วยหน่อยนะคะ
ครับ
กรณีที่เราดำเนินคดีผ่านมาถ้าเราทำได้แค่ปรับอย่างกรณีของแอนนากับตะเนี่ยเราก็แค่ปรับแล้วปล่อยเขาไปเหรอคะ
ไม่ใช่ครับของแอนนากาตาเนี่ยยังไม่ได้ปรับปล่อยนะครับของแอนนากาตาเนี่ยตอนนี้เราดำเนินคดีความผิดอีกหลายส่วนนะครับ ความผิดร่วมกันฉ้อโกงประชาชนด้วย ส่วนนี้เนี่ยก็เป็นความผิดฐานอาญาฟอกเงินเดี๋ยววันนี้เรายึดทรัพย์ไปแล้วบางส่วนนะแต่ว่าในเรื่องของเส้นทางทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยเรากำลังไล่มาแถว2แถว3นะครับวันนี้คนเหล่านี้จะต้องโดนดำเนินการยึดทรัพย์ทั้งหมดนะครับนะโดยกฎหมายของปปง.นะครับนะวันนี้หลักนะครับนะในแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยอันดับแรกเนี่ยจะมีอยู่4ความฐานความผิดนะครับ1นะเรื่องการจำหน่ายสลากเกินราคาอันนี้เป็นข้อหาปกตินะ2ความผิดตามพรบขายตรง3ความผิดเรื่องการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนะ4ก็คือการโฆษณาเกินจริงนะครับซึ่งเป็นความผิดเรื่องของพรบ คุ้มครองผู้บริโภคนะครับนะเพราะฉะนั้น หลักๆนะครับท่านจะมี4ฐานความผิดนะครับแล้วท่านอย่าลืมนะครับว่า ท่านอย่าไปคิดว่า ท่านจะได้รับการ ลดโทษต่างๆเพราะความผิดเนี่ยต่างกรรมต่างวาระนะครับท่านอย่าลืมว่ากฎหมายไทยเนี่ยนะครับการที่มีอัตราโทษจำคุกสูงเพราะว่ากฎหมายไทยลงโทษโดยการไล่เลียงกระทง นะครับนะเพราะฉะนั้นผมต้องเรียนว่า ท่านอย่าลืมนะครับว่าที่ผมดำเนินคดีอาญาแล้วก็มีเห็นสั่งคดีไปเนี่ย ผมไล่เลียงกระทงนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับเรียนว่า ขอให้ทำอย่างตรงไปตรงมานะครับนะแล้วก็ผมก็ฝากประชาชนด้วยนะครับช่วยเป็นเครือข่ายในการตรวจสอบให้ผมด้วยนะครับนะเราจะได้เดินหน้าร่วมกันนะครับนะก็กล่าวขอบคุณมากมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับท่านครับอย่างตัวของไดมอนด์เนี่ยในแต่ละงวดเนี่ยจากข้อมูลเนี่ยมันมียอดการซื้อเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ครับ
ค่ะขออนุญาต
เยอะไหมหนึ่งตอบเลยครับ
ครับแต่ว่าพบเงินหมุนเวียนในแต่ละงวดก็หลัก 3-5 ล้านบาทครับ
3-5 ล้านใช่ไหมนะ
ค่ะสอบถามหน่อยค่ะว่า
คือ ครับเชิญครับ
กรณีแต่ไดมอนด์เนี่ยแหละค่ะ35 ล้านบาทนะคะสลากทุกใบเนี่ยคือแบบว่าเป็นทิปหมดเลยไหมหรือว่ามีแค่ทิปแค่12ใบคะ
ครับก็คือไม่ใช่ไม่มีสลากอย่างเดียวครับไม่มีตัวสำนักงานไม่มีบริษัทที่จะติดต่อเลยนะครับไม่มีตัวตนเลยนะครับก็เหมือนกับเว็บการพนันทั่วไปก็คือมีแค่ แพลตฟอร์มเปิดขึ้นมาแล้วมีแอดมินคอยดึงเข้ากลุ่มถามตอบสั่งซื้อ แต่พอ จะไปติดต่อขอรับสลากหรือว่าขึ้นเงินรางวัลอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีสำนักงานจริงๆก็จะเป็นแค่คนที่เป็นนอมินีขึ้นมาคนหนึ่งในขึ้นมาเพื่อรับการโอนเงินเท่านั้นครับ
ลอตเตอรี่ที่เขาเอาไปขายอะค่ะไปเอาของคนอื่นมาสแกนขึ้นในระบบหมดเลยใช่ไหมคะทั้งหมดเลยใช่ไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ใช่ครับแต่ที่ท่านผู้ช่วยได้แจ้งไปก็คือเป็นรูปภาพอย่างเดียวนะครับก็สาเหตุก็เกิดมาจากการที่แพลตฟอร์มเอกชนทั้งส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยนะฮะมีการปิดบังนะครับบาร์โค้ดงวดที่นะครับหรือสัญลักษณ์ที่มันจะสามารถยืนยันตัวสลากว่าสลากปกติในหนึ่งใบมันจะไม่มีการซ้ำกันเลยนะครับเขาจะมีการดู ของสำนักงานสลากเขาจะมีสัญลักษณ์ที่จะดูแต่พวกนี้จะปิดทั้งหมดนะครับปิดจนไม่เหลือแต่แค่ วันที่กับเลขเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนก็ขอให้พึงระมัดระวังว่าอย่าไปซื้อสลากจากแพลตฟอร์มที่มีการปิดบังนะครับเพราะว่าถึงเวลาถูกรางวัลที่1ขึ้นมาสมมตินะครับอย่างเงี้ยสมมติไปซื้อ5ใบ30ล้านเนี่ยก็ไม่รู้จะเอาเงินกับใครนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าที่บอกก็คือคนถูกมันมีน้อยกว่าคนไม่ถูกพอไม่ถูกก็ไม่ได้สนใจใน 100% มีคนถูกแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินที่เล่นเลข6หลักซึ่งโอกาสถูกมันยากมากครับ
ตัวแพลตฟอร์มนี้กระจายไปทั่วประเทศไหมคะหรือว่ามีผู้เสียหายเป็นกลุ่มๆเฉพาะภาคหรือจังหวัดอะไรไหมคะ
ตอนนี้ในส่วนผู้เสียหายเนี่ยคนที่ไม่ถูกก็ไม่รู้ตัวนะครับหรือคนที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปดูจริงๆแต่เจ้าที่เราตั้งใจที่จะไปดูจริงๆแต่การที่จะไปเปรียบเทียบหรือสืบสวนค้นหาเนี่ยมันก็ยากเพราะว่าตัวสลากเราไม่รู้ว่าเขาออกมาจากที่ไหนมันถูกปิดบังมาทั้งหมดบางสลากเนี่ยเลขเดียวกันเนี่ยขายอยู่ใน 4-5 แพลตฟอร์ม นะฮะซึ่งตัวคนซื้อก็ไม่รู้นะครับมันก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์ยากก็ขอให้ซื้อสลากที่ไม่มีการปิดบังนะครับที่มีหลักฐานน่าเชื่อถือได้นะครับผมว่าก็ลดโอกาสที่ท่านจะถูกหลอกหรือเกิดความเสียหายครับ
นายวิชัยกระทำคนเดียวไหมคะหรือมีบุคคลอื่นร่วมด้วยเพราะว่าบอกว่ามันเป็นการสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาด้วยหรือว่าเขาไปจ้างบริษัททำแพลตฟอร์มหรือว่ายังไงคะ
ตัวนายวิชัยเนี่ยเป็นแค่นอมินีนะครับแต่ตัวเจ้าของจริงๆเนี่ยอยู่เบื้องหลัง ก็ เราทราบข้อมูลหมดแล้วล่ะฮะอยู่เดี๋ยวในอีก2 สัปดาห์แล้วท่านผู้ช่วยจะแถลงข่าวความคืบหน้าในการดำเนินการกับแพลตฟอร์มนี้เพิ่มเติมนะครับทั้งหมดนะครับ
เขาให้การสารภาพหรือว่าให้การอะไร ที่สามารถให้ข้อมูลได้บ้างคะ
เขาก็ให้การ ผู้หาให้การอะไรก็ได้นะครับเขาก็ให้การว่ามีคนมาชักชวนไปเปิดบัญชีนะครับแต่เราก็ต้องดูว่า ความผิดปกติของเส้นทางการเงินเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้เปิดบัญชีเท่านั้นนะครับอันนี้ต้องขออนุญาตเป็นในเรื่องของการสืบสวนสอบสวนต่อไปครับ
ได้ค่าจ้างเปิดบัญชีเท่าไหร่
ตามคำให้การเขาบอกเขาได้ 5,000 นะครับ
ครับมีข้อมูลเพิ่มเติมไหมครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ เคมีคำถามอะไรไหมเคน้อง
ครับไม่มีแล้วครับ
ครับครับสื่อมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ก็ต้องฝากสื่อประชาสัมพันธ์ให้เยอะนะครับนะเพราะว่าในเรื่องของออนไลน์เนี่ยเราก็ปราบกันมาเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเราหยุดเมื่อไหร่ก็มามากกว่านั้นนะเพราะฉะนั้นการหยุดมันหยุดไม่ได้นะครับแต่เราจะต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดนะครับเพื่อไม่ให้คนเหล่านี้มีเรี่ยวแรงกลับมาทำต่อนะครับนะวันนี้ท่านเห็นนะครับหลอกง่ายๆนะการหลอกลวงเนี่ยท่านเห็นนะครับมีเงินหมุนเวียน5 ล้าน 3 ล้านนะครับต่อ1 เดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนเลย นะครับใช้หลอกลวงอย่างเดียว นะครับนะแล้วก็กระจายเงินนี้ต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับทำง่ายๆคิดง่ายๆนะครับอาศัยความฉลาดแกมโกงนั่นเองนะครับนะครับครับก็ต้องกราบฝากสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์นะครับนะ มีข้อมูลเพิ่มเติมไหมครับครับถ้าไม่มีผมกราบขอบคุณมากนะครับนะแล้วก็ขออนุญาต ปิดการแถลงข่าวนะครับนะขอบคุณมากนะครับ โทษหนักนะ
โทษนะ
ความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนเนี่ย เราตอบได้เราตอบไม่รู้ได้ไงนะครับแต่ว่าการให้ความร่วมมือในการสอบสวนนะครับมันก็เป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองนะครับนะ มันเป็นเหตุบรรเทาโทษนะ นะถ้าเราไม่ผิดจริงเนี่ยศาลคงไม่ออกหมายจับให้นะ
แป๊บหนึ่งนะ
นะครับ นะเพราะฉะนั้น คือคำพูดของผู้ต้องหาเนี่ยมันก็ตกนะครับนะก็จะเป็นผลดีกับตัวเราเองนะครับ นะวันนี้ในเรื่องของการสืบสวนเนี่ยนะเรารู้ข้อมูลทั้งหมดนะครับนะ จะบอกจะให้การไงก็ได้นะแต่ถ้าเราให้การไม่เป็นจริงก็เป็นเรื่องการให้การเท็จในส่วนหนึ่งต้องรวมอีกคดีนึงนะ นะครับ เพราะสลากเนี่ยวันนี้มันก็โกงไปโกงมาถูกไหม นะ หลอกไปหลอกมานะครับก็คือหลอกประชาชนเท่านั้นแหละนะครับ นะเพราะสลากเราไม่มีอยู่จริงนี่ถูกไหม เรามีสลากอยู่จริงไหมไม่มีใช่ไหม ไม่มีเอาแล้วไปเอาสลากที่ไหนมาขายอ่ะ
ฮะ
แล้วไปเอาสลากที่ไหนมาขายอ่ะ
ผมไม่ได้ขายครับ
อ่า เอาแล้วเราไม่ได้ขาย
ผมทำงานครับ
นะ
ผมไม่ได้ขาย
แล้ว
ผมทำงานอยู่ครับ
ทำงานที่ไหน
ประจวบครับ
แล้วเว็บเนี่ยมันเป็นที่เราเนี่ย
อืม
เราไม่ใช่ของเว็บเนี่ยเหรอ
ไม่นะผม ไม่ได้เรียนหนังสือมาผมจะมีได้ไงครับผมจบน้อย
อ่า
ครับ
เอาแล้วเป็นเจ้าของบัญชีป่ะล่ะ
อืม
เราเป็นเจ้าของบัญชีป่ะล่ะ
แต่บัญชีน่าจะใช่ครับเพราะเคยเปิดอยู่
ไม่ใช่หน้าใช่ดิมันต้องใช่ดิ
นั่นแหละใช่บัญชีหนึ่งครับ
เอาแล้วอีกบัญชีอ่ะ
อันนั้นผมไม่ทราบ
เอาก็เป็นชื่อเราไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ผมจำไม่ได้ครับไม่ทราบผมจำได้มีบัญชีเดียว
เออ เออนะ
ครับ
แล้วเราโอนเงินไปให้ใครบ้างอ่ะ
ไม่มีโอนเงินครับ
เอาแล้วถ้ามีอ่ะถ้ามีโอนเงินอ่ะ
ถ้าเล็กน้อยมีอยู่ครับ
อ่า
โอนให้พระด้วยกัน
อ่า แล้วทำไมเงินชาวบ้านมาเข้าบัญชีเราหมดอ่ะ
ฮะ
ทำไมเงินชาวบ้านมาเข้าบัญชีเราหมดอ่ะ
อันนั้นผมไม่ทราบผมไม่ทราบจริงๆ
อ่ะ
ผมไม่รู้ครับ
อยู่ๆแล้วมีเงินเข้ามาในบัญชีเราได้ไงอ่ะ
ผมไม่รู้ครับเพราะผมไม่ถือบัญชีผมไม่รู้ไม่ทราบ
เอาแล้วใครถือบัญชีอ่ะแล้วบัญชีเราให้คนอื่นถือได้ไงอ่ะ
ไม่ รู้ อันนั้นผมไม่รู้ครับเพราะว่าเขาผมรับจ้างเปิดบัญชีครั้งหนึ่งนานมาแล้วแค่นั้นเองผมก็ไม่รู้อีกเลยครับ
อ่า
แค่นั้นแหละครับ บอกได้ผมก็ไม่รู้
นะ
ครับผม
ก็ว่าตามพยานหลักฐาน
ครับ
นะถ้าพยานหลักฐานมันไม่ชัดเจนศาลคงไม่ออกหมายจับหรอก
ครับ
นะครับ จะรู้ไหมว่าศาลออกหมายจับ
เพิ่งจะรู้เมื่อวานนะครับ
แล้วอยู่ไหนเมื่อวานอ่ะ
ประจวบ
อยู่ประจวบ ก็เดินทางมาไกลดิ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
แล้วเดี๋ยวส่งไหนคุณหนึ่ง
ส่งที่นี่ครับไปที่นี่กับที่บางสะพาน
นะ แล้วยื่นประกันตัวป่ะล่ะ
อะไรครับ
แล้วยื่นประกันตัวไหม
ยื่นครับ
ยื่นเหรอ
ครับ
โอเคโอเคงั้นก็ให้การกันว่าต่อไปนะครับ
ครับ
นะก็ว่าไปตามกระบวนการนะ
ครับผม
ว่าไปตามขั้นตอนกฎหมายนะครับใครผิดก็ต้องลงโทษนะครับนะ ใครผิดผมก็ลงโทษไปตามผิดอ่ะนะแต่เกินทำอีกก็จับอีก ทำ5 ครั้งก็จับ5 ครั้ง นะถ้ายังหลอกชาวบ้านไม่เลิกก็ต้องจับอีก นะ นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสถานที่สุดท้ายที่อยู่อ่ะคือเรือนจำอ่ะ <laughs> นะเข้าใจยัง
เข้าใจครับ
นะเอานะ ทั้งหมดเนี้ย